คนทั่วกรุงตะลึงพระอาทิตย์ทรงกลดตอนเที่ยงเสมือนต้อนรับงานวันเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาขณะที่การจัดงานต่างๆทั่วเมืองหลวงฝนเทลงมาดังน้ำมนต์ก่อนจะหยุดไปช่วงเปิดงานส่วนคลื่นประสบนิกรแห่ลงนามถวายพระพรพระโอรสทุกจุดแสดงความจงรักภักดีพร้อมนำพระฉายาลักษณ์ไว้สักการะบูชาด้านจุดจัดงานต่างๆคนแน่นขนาดแห่ดูการแสดงเน้นศิลปวัฒนธรรมไทยที่หาดูยากดารานักแสดงร่วมสร้างความบันเทิงจุดเยาวราชฝูงชนเบียดเสียดยื้อแย่งไข่ต้มสีแดงกันเพียบ งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาที่ทางกรุงเทพมหานครรวมกับภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีนั้นในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานบริเวณท้องสนามหลวงลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์สวนสันติชัยปราการสวนสาธารณะใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีซุ้มประตูจีนวงเวียนโอเดียนเยาวราชลานคนเดินและอุทยานสาธารณะเบญจสิริซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเฉลิมฉลองพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีเจ้าหน้าที่ได้มาจัดเตรียมสถานที่กันอย่างพร้อมเพรียง ขณะที่บรรยากาศก่อนงานฉลองเริ่มนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติพระอาทิตย์ทรงกลดเป็นวงใหญ่มากทำให้ประชาชนที่มองเห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระอาทิตย์ทรงกลดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่บ่อยและเกิดขึ้นในวันนี้เหมือนเป็นการแซ่ซ้องพระบารมีของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ในช่วงเย็นตามสถานที่จัดงานต่างๆมีประชาชนเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากโดยบริเวณท้องสนามหลวงได้มีการจัดริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติโดยก่อนพิธีจะเริ่มปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ประชาชนที่มาร่วมงานหาที่หลบฝนแต่ริ้วขบวนที่ตั้งอยู่ไม่ได้หนีไปไหน ได้เดินขบวนวนรอบสนามหลวงกระทั่งมีการนำพานพุ่มมาวางหน้ารูปพระฉายาลักษณ์ในพระบรมวงศานุวงศ์ที่ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าประรำพิธีฝนที่กำลังตกลงมาได้หยุดตกทันทีประชาชนที่มาร่วมงานต่างส่งเสียงร้องฮือฮาพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าฝนหยุดตกเพราะพระบารมีของพระโอรส ทั้งนี้ในจุดต่างๆที่มีการจัดพิธีเฉลิมฉลองมีฝนตกมาทุกแห่งก่อนงานจะเริ่มขึ้นแต่เมื่องานเริ่มไปแล้วพบว่าฝนได้หยุดตกในทันทีทำให้ประชาชนที่ไปร่วมงานแต่ละจุดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเทพยดาอารักษ์ทั้งหลายได้โปรยปรายน้ำมนต์ลงมาในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองพระเกียรติพระโอรส โดยพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานโดยพระอัยกาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งในการนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอธิบายความหมายของพระนามดังกล่าวไว้ ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้งและผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง ต่อมาในวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince Dipangkorn รัศมีโชติ นอกจากพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเป็นพระนามมหามงคลที่พระราชทานโดยในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วคำว่าทีปังกรยังมีที่มาอันเป็นมงคลทางพุทธศาสนาอีกด้วยเพราะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในจำนวน ยี่สิบแปด พระองค์นั่นคือพระทีปังกรพุทธเจ้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จจากพระที่นั่งจักรพรรดิมานไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหสวนในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพระนามาภิไธยและสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้อาลักษ์อ่านประกาศสถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลยราชกุมารความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ราชประเพณีซึ่งมีสืบมาแต่โบราณเมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้วย่อมโปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระราชดำริว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งเป็นพระราชโอรสได้ทรงเจริญวัยตั้งพระทัยศึกษาและทรงปฏิบัติสัพพกรณียกิจอันควรแก่ขัตติยกุมารได้อย่างดียิ่งเป็นที่ประจักษ์แก่มหาชนทุกหมู่เหล่าสมควรจะยกย่องพระเกียรติยศตามโบราณราชประเพณีจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารกับพระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบชั้นที่หนึ่งขอทรงเจริญพระชนมายุพันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติสรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลวิบูลย์สุภผลสกลเกียรติยศปรากฏยิ่งยืนนานตลอดจิรัติการเทินประกาศณวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นปีที่สี่ในรัชกาล ด้านพระราชกรณียกิจเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารเสด็จไปยังห้องสมุดฝ่ายประถมศึกษาโรงเรียนจิตรลดาเพื่อร่วมกิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่านวันที่สองตุลาคมปีเดียวกันนั้นทรงได้รับเกียรติบัตรพร้อมรางวัลงานประหยัดน้ำไฟ ที่จัดขึ้นประจำในโรงเรียนจิตรลดาด้วยพระองค์ปฏิบัติอยู่เป็นประจำและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อพระสหายในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสด็จไปยังสนามกีฬากลางพื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เขตดุสิต กรุงเทพมหานครในการประทานถ้วยรางวัลพระราชทานและถ้วยรางวัลประทานแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับประเภทต่างๆในรายการหนูน้อยเจ้าเวหา ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรอเก้าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจโดยทรงทำความสะอาดภายในสุสานหลวงและวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารรวมทั้งประทานน้ำดื่มอาหาร